สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้น้องหวึงก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 3 กันนะคะพี่น้องจ๋า วันที่ 3 เนาะ วันที่ 3 เดี๋ยวเด้อพี่น้อง น้องหวึงเอาไว้ไหนแล้วนี่ วันที่ 3 นะคะพี่น้องจ๋า มาดูกัน หน่วยเฉพาะกิจนะคะหน่วยเฉพาะกิจออก704นะคะพี่น้องจ๋า04น้องหวึงก็ไม่มีเนาะอันนี้ที่บอกให้ตัดมีใครได้ตัดไหมเนาะ04 04มาเข้าข้างหน้านะคะพี่น้องจ๋าแต่ว่าน้องหวึงไม่ได้เขียนให้เนาะเพราะว่ากลัวว่าหลายตัวแต่ว่าบอกให้ตัดนะคะ ส่วน59นะคะน้องหวึงก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋าพิเศษนะคะ115ล่าง47นะคะ47ก็ไม่มีเนาะ ปกติออก507ก็หลุดเช่นกันนะคะส่วนปกติล่างออก81อันนี้มาอีกแล้วพี่น้องจ๋ามีใครได้ตัดไหม8118ที่น้องหวึงบอกให้ตัดเนาะ3ตัวข้างหน้านะคะ เนี่ย VIP มา318อันนี้ก็เข้าโต๊ดนะคะ เข้าโต๊ดนะคะพี่น้องจ๋าเข้าโต๊ดเนาะ แต่ว่าน้องหวึงบอกให้ตัดข้างหน้าเองนะคะน้องข้างหลังน้องหวึงตัดให้แล้วเนาะนี่ตัดข้างหลังให้ก็เข้าโต๊ดไปนะคะ ส่วนล่าง52นะคะ52ก็หลุดไปนะคะ วันนี้เข้าโต๊ดเนาะแล้วก็ตัวที่น้องหวึงบอกให้ตัดด้วยนะคะ401881นะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อด้วยนะคะฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะ ของวันที่4นะคะพี่น้องจ๋า มาชมกันนะคะ สำหรับของวันที่4นะคะพี่น้องจ๋ามาดูตัวที่เน้นนะคะ ก็จะมี92เนาะ92นี่กลับหัวเป็น62ด้วยนะคะเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเด้อ40นะคะ49นะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็87เนาะ ให้เน้น4คู่นะคะ ส่วนชุดกันนะคะชุดกันก็จะมี90 90 48นะคะ 15 59นะคะวันนี้ขอเพิ่มชุดกันเนาะพี่น้องจ๋า แต่ถ้าชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ แล้วก็มี80นะคะพี่น้องจ๋ามี80ส่วนการเบิ้ลวันนี้นะคะการเบิ้ลน้องหวึงก็ไม่ได้ให้นานแล้วเนาะ การเบิ้ลก็จะมี44 88นะคะ แต่ถ้าใครชอบก็ค่อยตามนะคะพี่น้องจ๋า มาดูชุด3ตัวกันนะคะ3ตัวก็จะมี592นะคะ592 3ตัว5 5 5 9 5 9 2 8 8 7นะคะ649แล้วก็540นะคะพี่น้องจ๋า540อีกคู่หนึ่งนะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถตามได้เนาะสำหรับชุดโค้งสุดท้ายเน้น4คู่นะคะ แล้วก็กันวันนี้จะเยอะหน่อยปกติน้องอูจะให้เน้น4คู่กัน4คู่นะคะ ถ้าชื่นชอบก็สามารถตามได้นะคะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกลับหัวนะคะเดี๋ยวน้องอูเขียนไว้ให้ก่อน แต่ถ้าใครชอบข้างหน้าอย่างเงี้ยน้องอึ่งไม่ได้ตัดให้ก็สามารถตัดด้วยนะคะพี่น้องจ๋า นี่เป็น62ด้วยนะคะ60 56นี้น้องหวึงก็ชอบเนาะ ก็ชอบเหมือนกันนะคะพี่น้องจ๋าจดได้แคปได้นะคะย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะจดไว้ไปพิจารณาดูก่อนนะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องบึงก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ